สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับแอ้เหมือนเดิมนะคะ ในเกม Raft นั่นเอง จากตอนที่แล้วที่แอ้พาเพื่อนๆไปสำรวจวากัสตันแล้วเราได้พิกัดใหม่มาเนาะ เป็นเกาะ Balboa ตอนนี้เรายังเดินทางไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยบังเอิญว่าแอ้เจอเกาะหน้าตาแปลกๆเนี่ยว่าจะพาเพื่อนๆลงไปดูกัน เดี๋ยวจะแวะดูกันสักหน่อยว่ามันมีอะไรให้เราฟาร์มทรัพยากรอะไรบ้าง แล้วมีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปสำรวจเกาะใหม่ตรงนี้นะ แอนแนะนำให้เพื่อนๆทำ swift net ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้จับผึ้งนะ เกาะนี้มีผึ้งนะคะ โอเค ถ้าของครบก็ craft ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วจัดข้าวจัดของ แอนไม่เอาอะไรลงไปนะคะ ก็จะมีแค่อาวุธกับ swift net เอาขวานไปนิดนึง เพราะว่าบนเกาะนี้มีต้นไม้ แปลกๆให้เราตัดอยู่เกาะนี้แอก็เรียกว่าเป็นเกาะหมีเล็กแล้วกันเนาะ เพราะมันมีหมีด้วย น่าจะได้เทคนิคการฆ่าหมีด้วยนะ อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว อ่ะแทงแล้วถอยนะคะ เวลาเขาตบเราอย่างเงี้ย ให้เราถอยออก แล้วก็กลับเข้าไป กลับเข้าไป ถอยออกมา ประมาณนี้ค่ะ โยกไปโยกมา ถอยออกมา กลับเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นิดหน่อยเจ็บตัวนิดนึง โอเค เราก็จะได้หนังแล้วก็เนื้อเนาะ หนังนี้ก็ จำเป็นนะคะ เอ้า ได้หัวด้วย หัวสวมใส่ได้นะ ไม่บดบังทัศนวิสัยด้วย โอเค เดินทางกันต่อค่ะ มีอะไรน่าสนใจไหม อ๋อ มีสัตว์ให้จับด้วย ตรงนี้เป็นแพะนะคะ แพะสีดำ อันนี้ต้นไม้นะ ถ้าเราจะตัดแล้วก็เอาเมล็ดไปปลูกก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าให้เมล็ดทุกต้นนะ บางต้นก็ให้เม็ด บางต้นก็ไม่ให้ แล้วเวลาเราไปปลูกเนี่ย เวลาเราตัดเราก็จะได้แต่ไม้อย่างเดียวเลย ไม่ได้ใบไม้นะ ก็ถือว่าดีอยู่นะคะ สำหรับแอร์คิดว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการไม้แล้วเราปลูกต้นเนี้ยไว้ เราก็จะมีอีกต้นหนึ่งเป็นต้นสีขาวอะ อ่ะ มีผึ้งค่ะ เราก็ใช้ตะข่ายจับผึ้งเลย อันนี้ก็ ใช้ความแม่นยำนะคะ ให้ผึ้งลอยเข้ามาใกล้ๆเรานิดนึงก่อน อันนี้มัน จังหวะไม่ได้ โดนผึ้งต่อยด้วย อ่า ประมาณนี้เราก็จะได้ผึ้งเนาะ มันก็จะอยู่ในขวดโหลบีจา โอเค ก็จับไป แล้วก็มีตรงนี้ ฮันนี่ครัมนะคะ เราก็เก็บไปเลยค่ะ คือบีจานี่ก็คือเป็นตัวผึ้งนะคะ ส่วน ฮันนี่ครัมนี่ก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง เก็บไปเลย เก็บไปเลย อ่า ต้นไม้ต้นนี้ตัดได้นะคะ อันนี้ก็ให้แต่ไม้เหมือนกัน ไม่ให้ใบนะ เดี๋ยวจะได้เมล็ดไหม ไม่ได้ ไม่ได้เมล็ด ได้แต่ต้นสนน่ะ โอเค มีผึ้งอยู่ตรงข้างล่างด้วย จับได้ไหมเนี่ย มันอยู่ไกลอ่ะ ต้องลงไปเปล่า ถ้าลงไปขึ้นมาไม่ได้แน่เลย ต้องลงไปข้างล่าง โอ้ย จับยาก โอเค ได้แล้ว โอเคค่ะ เราสามารถเอาผึ้งตรงเนี้ยไปสร้างเป็น beehive เพื่อที่จะเลี้ยงผึ้งได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงเราก็จะมีน้ำผึ้งใช้ไม่จำกัดเลย โดยที่การปลูกบ้านผึ้งเนี่ยก็จะต้องปลูกดอกไม้ด้วย อืม เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่แอ้สร้างบ้านผึ้งเดี๋ยวแอ้จะแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จับผึ้งแล้วก็เก็บ ฮันนี่คลัมอะไรประมาณนี้ค่ะ เกาะนี้ก็จะมีของให้เราหาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะฆ่าหมีอีกรอบนึงนะคะ โดยใช้ธนูเนาะ ตัวเดิมค่ะ ตัวเดิม มันรีสปอนใหม่ อ่า ถอยออกมา กลับเข้าไป ถอยออกมา จริงๆเราค่อยๆถอยไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แบบไม่ต้องกลับเข้าไป แต่การที่แอดกลับเข้าไปนี่คือ เข้าไปเก็บลูกธนู <laughs> จะง่ายกว่าการใช้หอกค่ะ ง่ายกว่า ลองเล่นดูนะคะ <laughs> ว่าจะถนัดใช้อาวุธแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เกาะหมีเล็ก <laughs> ยังไงก็ลองไปสำรวจกันดูนะคะคราวนี้เราเอาบีจามารีเสิร์ชเนาะ เราก็จะได้เป็น beehive นะคะ ก็คือบ้านผึ้งนั่นเอง อ่า สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะเลี้ยงผึ้งก็สามารถคราฟได้เลย แต่ว่าแอรอสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า ยังไม่พร้อมนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะ Balboa แล้วนะคะ เดี๋ยวจอดแพเลยดีกว่า จุดจอดที่แอแนะนำนะคะ มันจะมีอยู่สองจุด มันจะมีรั้วที่เป็นตะข่ายเหล็กแบบนี้นะคะ ที่เราเห็น เอาล่ะ เรามาเตรียมข้าวของเพื่อที่จะไปทำภารกิจกันดีกว่า โดยที่แอจะไม่เอาอะไรไปเลยนะคะ เอาไปแต่อาวุธอย่างเดียว ถามว่าทำไมถึงเอาไปแต่อาวุธอย่างเดียว ก็เพราะว่าการไปฆ่าแม่หมีเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายเนาะ เพราะแม่หมีถือว่าเป็นบอสของเกาะนี้เลย ตบทีนึงเนี่ยแบบว่าเลือดหายไปครึ่งหลอดนะคะ บางครั้งเราอาจจะพลาดท่าตายก็ได้ แล้วถ้าเรากดรีสปอนของมันจะหายเนาะ เราก็เลยไม่ต้องพกอะไรไป เอาไปแต่อาวุธก็พอ เทคนิคที่แอ้ใช้ฆ่าแม่หมีนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย อ่ะ เมื่อเราเดินมาแล้วตรงนี้เราจะเจอถังอะไรสักอย่างสีฟ้าๆตรงขวามือตรงนี้ก็คือถังเบอร์รี่นะคะ ถ้าเรายังไม่อยากฆ่าแม่หมีก็สามารถไปเดินเก็บเบอร์รี่บนเกาะมาใส่ได้ อืม เขาวิ่งมาละ นั่นไง เลือดลดไปครึ่งหนึ่ง หน้ามืดเลย โอเคค่ะ เทคนิคที่แอ้ใช้ก็คือแอ้จะยืนอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกลประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะยิงแม่หมี แม่หมีเขาจะเฝ้าถ้ำค่ะ เขาจะไม่ออกห่างถ้ำมาก พอมันไกลระยะเขาก็จะกลับไปเฝ้าถ้ำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแอ้ก็จะยืนยิงเขาแบบชิวๆอยู่ตรงนี้แหละ ยิงไปเรื่อยๆเลยค่ะ น่าจะนานอยู่เหมือนกัน น่าจะหมดธนูไปสักเกือบเจ็ดสิบลูกได้ อืม แม่หมีล้มแล้ว ตายแล้วค่ะ ไปเก็บเนื้อกัน จะได้เนื้อแล้วก็หนังค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สิ่งที่หายากที่สุดก็คือหัว <laughs> หัวแม่หมีเนี่ยเป็น rare item เลยมีแค่อันเดียวนะคะในเกม หลังจากที่เราเก็บแม่หมีแล้วก็เข้ามาสำรวจในถ้ำเลยค่ะ มีเห็ด มีดิน มีบูปรินท์ด้วยค่ะ เป็นบูปรินท์เอ่อ มาชิเต้นะคะ แล้วก็เก็บกล่องเก็บของด้วย เขาให้มาชิเต้เรามาด้วยหนึ่งอันนะ แต่ถ้าเราเล่นหลายคนเราก็ต้องไป research ที่โต๊ะก่อนเนาะ เพื่อที่จะ craft machete ให้เพื่อนได้ เดี๋ยวเก็บของให้หมดถ้ำก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอป้ายบอกทางแบบนี้นะคะ ก็จะมี Ranger Station Station สอง Station สี่ แล้วก็ Station หก เนาะ เราจะเลือกเดินทางไปที่ไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้คือล็อกเกอร์อะไรสักอย่างเปิดได้ด้วย อ่า มีเลื่อยอยู่ข้างในก็เก็บไปเลยนะคะ เลื่อยนี่เป็นของทำ quest เนาะ ถ้าเราไปที่ station แรกก่อนเนี่ยก็คือ Ranger Station เนาะ เขาจะเหมือนกับใบ้ quest ให้เราอะค่ะ เราต้องไปหาของแล้วเราต้องกลับไปอีกทีนึง แอดรู้สึกว่ามันเดินทางไปค่อนข้างลำบาก แอดก็เลยคิดว่าจะแนะนำเพื่อนๆให้มาที่ station หกก่อนเนาะ โอเค เดินขึ้นมาเราก็จะเจอป้าย station หกเลี้ยวซ้าย station สี่เลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหกก่อน ก่อนที่เราจะไป station หกเราต้องมี machete ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปจัดการแม่หมีเนาะ จะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าไม่ฆ่าก็ต้องเอาเบอร์รี่ไปใส่ถัง แต่ถ้าฆ่าก็ใช้เทคนิคที่แอแนะนำไปได้นะอันนี้ก็เป็นเบอร์รี่ที่แอพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็สามารถเก็บได้มีทั่วเกาะเลยเยอะมาก เอาละค่ะ เราก็มาถึงทางเข้า station หกแล้วเนาะ เป็นถ้ำนะคะ มีเถาวัลย์รกมาก เราต้องใช้ machete ฟันเถาวัลย์นะ ถ้าไม่มี machete เราจะเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปเคลียร์แม่หมีให้เรียบร้อย อยู่ในถ้ำมีเห็ดด้วย มีดินให้ขุดด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเนาะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมืดก็สามารถ craft headlight มาใช้งานได้นะคะ อยู่บนหลังคามีกล่องสุ่มด้วยนะ เผื่อจะเจอของดีๆนะคะ ลองขึ้นมาเก็บกันนะ โอเค เดี๋ยวหาทางเข้ากันดีกว่าค่ะ อ่ะ เจอแล้ว เอ่อ ของที่มันเรืองแสงนี่คือของที่เราสามารถเก็บได้นะคะ เราก็เก็บเก็บไปเลย อันนี้เป็นปลาแจเอาไว้ทำ quest เนาะ ได้สองอย่างละ ได้เลื่อยแล้วก็ปลาแจ อันนี้เป็นโน้ต ได้บูปรินท์ด้วยค่ะ เป็น fuel tank ถังเก็บน้ำมัน เบเกอร์ตัวนี้คือเราต้องเปิดนะคะ เพราะว่าเราต้องเปิดใช้งานจอตรงนี้ เขาก็จะบอกว่า ready station active หนึ่งทับสาม ตอนนี้เราเปิดไปหนึ่งแล้ว เราเหลืออีกสองนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดอีกสองเครื่องกันเนาะ station นี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวแอร์จะไป station ถัดไปเลยแล้วกันนะคะ จากที่เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็สำรวจทุกซอกทุกมุมเนาะ เจอโน้ตหล่นบนทางด้วย ก็มาเจออะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่มีโน้ตให้เพียบเลยนะคะ แล้วก็มีหลอดไฟให้ด้วย ตรงนี้ต้องมาเก็บนะคะ light bulb ไม่งั้นทำ quest ไม่ได้นะ โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ station สี่เลย ก็ทางเดิมอะค่ะ ทางที่มา station หก ที่เราต้องเลี้ยวขวาเนาะ โอเค เมื่อเรามาถึงเราก็จะเจอสะพานแบบนี้นะคะ จะใช้ธนูยิงก็ได้นะคะ ยิงไปที่คันโยกข้างหน้านะ เพื่อที่จะทำให้สะพานมันเปิดใช้งาน หรือว่าจะเก็บหินที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เขามีหินเตรียมไว้ให้เราเยอะเลย แล้วแต่สะดวกนะ ทีนี้ก็ใช้ความโปรของตัวเองปาให้โดนนะ โอ้ อันแรกก็ไม่โดนแล้ว <laughs> โอเค ได้แล้วค่ะ เราก็เดินข้ามไปได้เลย โอเค เข้าไปสำรวจข้างใน เหมือนที่เราเคยสำรวจที่ station หกเลยเนาะ อ่า เราต้องหาเบรกเกอร์ อ่า อยู่ตรงนี้ มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า สองทับสามแล้วค่ะ โอเค มีโน้ตแล้วก็มี blueprint fuel pipe ก็คือท่อน้ำมันนั่นเอง อ่ะ เจอค้อนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เก็บไปเลย ได้สามอย่าง สี่อย่างละ รวมหลอดไฟด้วย ได้แผนที่ด้วยเมื่อกี้ ข้างบนมีอะไรไหมเอ่ย ไม่มี โอเคค่ะ สำหรับ station นี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วเนาะ น่าจะขึ้นไปบนหลังคาไม่ได้หรอก โอเค เดี๋ยวเราไป station ถัดไปกันเลยค่ะ เดินมาตามป้ายบอกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะเจอหมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ย เดี๋ยวตอนเรากลับลงมาเขาก็เกิดใหม่แหละ อ่า มีป้ายบอกทางตรงนี้ด้วย มีอะไรเนี่ย มีแคมป์ แต่ว่าไม่มีอะไรให้เก็บ โอเคค่ะ เดินทางขึ้นไปได้เลย อืม โอ้โอ เป็นบ่อเคมีนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโดดไม่แม่นเนี่ย มันจะเจ็บนะ แล้วเลือดก็ค่อยๆลด นี่แหละที่แอ้ไม่อยากมาก่อน เพราะว่าบางครั้งก็โดดได้ดี บางครั้งก็โดดได้แย่มาก อ่า มี station สองอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ขึ้นไปได้เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะโอเค เราก็เหลือแค่มาเปิดสวิตช์ที่นี่เนาะ สองทับสามแล้ว มีโน้ตอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ที่นี่ โอเคค่ะ สับสวิตช์เลย เราก็จะได้พิกัดใหม่นะคะ เจ็ดสองเจ็ดแปด อ่าไหนเปิดดูซิ คาราวานทาวน์นะคะ เป็นพิกัดใหม่แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูกันใน อี พี หน้าเนาะว่าจะเป็นยังไง <laughs> โอเคค่ะ แต่โน้ตเรายังไม่ครบเนาะ แล้วเราก็เหลืออีกหนึ่ง station ที่เรายังไม่ได้ไปก็คือ Ranger Station นะคะ เดี๋ยวสำรวจที่ station สองให้ครบก่อนดีกว่าว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่า ขึ้นไปดูบนหลังคานะคะ เผื่อมีกล่องสุ่ม มีไหม อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค โอ้ย ได้เมนูอาหารด้วย ซุปปลาปักเป้า <laughs> เอาละค่ะ งั้นเราไปที่ Ranger Station กันดีกว่า ก็อยู่ข้างๆกันนี่เอง อยู่ใกล้ๆกันเลย เมื่อเราเดินมาถึงนะคะ ไอ้หุ่นข้างหน้านี้เราก็เอาหลอดไฟที่เราเก็บมาได้ใส่ไปเลย ได้ถังหมักอาหารด้วย เราเอาเลื่อย เอาค้อน แล้วก็ประแจมาแขวนไว้ตรงนี้เนาะ โอ้โอ เราได้โน้ตใหม่ด้วย มีโน้ตอีกหนึ่ง ได้เมนูอาหารใหม่ด้วย เอาล่ะ เช็คดูเนาะว่าได้โน้ตครบหรือเปล่า เหมือนจะขาดอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอจะพาเพื่อนๆไปสำรวจดูเนาะว่าขาดอะไร โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับแพกันดีกว่าเนาะ คือถ้าเราไม่อยากโดดข้ามบ่อสารเคมีเนี่ย เราก็สามารถโดดลงตรงหน้าผาข้างๆกันได้นะคะ ด้านขวาเนี่ย เพราะว่าถ้าบางคนไม่แม่นก็มันก็ลำบากจริงๆแหละ เนี่ยที่แอ้ไม่อยากมาบ่อยเนี่ยมันเป็นเพราะอันนี้แหละ <laughs> มารอบเดียวก็พอ เมื่อเราโดดลงไปนะคะ เราก็จะลงไปอยู่ตรงเต็นท์นะคะ ที่เราเพิ่งฆ่าหมีไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงทางขึ้นมานั่นเองค่ะ เมื่อเราเดินไปเดินมานะคะ บนเกาะเราก็จะได้ยินเสียงกลิ่งรถจักรยานนะคะ เราต้องมาปิดมันนะ นี่แหละอีกหนึ่งอย่างที่แอ้บอกว่าเรายังไม่ได้ทำ ปิดให้เรียบร้อยค่ะ โอเค mission complete แล้วค่ะ สำหรับเกาะ Balboa นะคะ คราวนี้เราก็จะเตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่คาราวานทาวน์พิกัดใหม่นะคะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นแพกันก่อนเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่พิกัดที่เครื่อง receiver เนาะ พิกัดที่เราได้มาคือ เจ็ดสองเจ็ดแปด นะคะ ก็ใส่แล้วเดี๋ยวก็เดินทางไป ที่คาราวานทาวน์กันเลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอ้ก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าที่คาราวานทาวน์นะคะ สวัสดีค่ะ